ทริปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับกว๊านพะเยาและพ่อขุนงำเมืองกษัตริย์แห่งเมืองพะเยานะครับเป็นคลิปสั้นๆกระชับและเข้าใจง่ายครับตามไปเปิดตำนานกับผมได้เลยครับ
นะครับ แล้วก็ขับรถ ปั่นจักรยานนะครับ ไปที่ กว๊านพะเยานะครับ กว๊านพะเยาที่แปลว่าหนองน้ำขนาดใหญ่นะครับ ของจังหวัดพะเยานะครับ เมื่อเช้านี้เราว่าจะเดินไปนะครับ แต่ก็เดินไปไม่ไม่ถึงเพราะว่าไกลครับ ตอนเย็นกลับมาอ่านป้ายเจอบอกว่าจักรยานฟรีเราก็เลยปั่นจักรยานนะครับ ดูเดอะแก๊งนะครับนั่นคือแฟนผมนะครับ นั่นก็คือเจนจิลา หนึ่งขั้นนะครับ วันนี้แฟนเขาแต่งงานนะครับ เอ้ยเพื่อนเขาแต่งงานนะครับ ด้านหน้ามีรถติดนิดหน่อย
หลังจากที่กลับมาจากงานแต่งน้องนิ้งกับน้องเดลแล้วนะครับเรามาสำรวจเมืองพะเยากันนะครับว่าเมืองพะเยายามค่ำคืนเนี่ยจะมีอะไรน่าเที่ยวบ้างครับมาชมคลิปนี้กันนะครับ
โอเคเราบ่มีเบรกเด้อวะจะไปไว้เด้อ
ที่นี่คือกว๊านพะเยานะครับเป็นแอ่งน้ำที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือนะครับและใหญ่เป็นอันดับที่สามของประเทศไทย เดิมที่นี่นะครับเป็นที่ราบลุ่มมีแม่น้ำอิงไหลผ่านนะครับเป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านมานับร้อยปีนะครับแต่ในอดีตเกิดปัญหาน้ำแล้งอยู่บ่อยครั้งนะครับในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม รัฐบาลจึงตัดสินใจนะครับสร้างเขื่อนกั้นน้ำอิงเพื่อเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่จนทำให้พื้นที่หลายหมู่บ้านนะครับรวมถึงวัดติโลกอารามนะครับต้องจมอยู่ใต้แม่น้ำนี้ครับ จากพื้นที่ราบธรรมดานะครับกลายเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่นะครับที่เรารู้จักกันในกว๊านพะเยานะครับปัจจุบันกว๊านพะเยานะครับเป็นหัวใจหลักของจังหวัดพะเยาเลยก็ว่าได้นะครับเป็นทั้งแหล่งประมงท่องเที่ยวนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่พระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดในภาคเหนือเลยก็ว่าได้นะครับนี่คือกว๊านพะเยามนต์เสน่ห์คู่ภาคเหนือคู่จังหวัดพะเยามามากกว่า แปดสิบ ปีด้วยกันครับ
<laughs> ทั้งไปทั้งได้เรียนคูบเอา
นอกจากนั้นนะครับตรงข้ามกับกว๊านพะเยานะครับยังมีอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนะครับให้เราสักการะกราบไหว้เมื่อเรามาถึงจังหวัดพะเยาแล้วนะครับเราต้องมาสักการะท่านสักครั้งหนึ่งนะครับ พ่อขุนงำเมืองนะครับคือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองพะเยานะครับเป็นผู้ครองราชย์ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับและทำให้เมืองพะเยารุ่งเรืองที่สุดในยุคนั้นนะครับพระองค์ทรงเป็นพระสหายร่วมสาบานกับพ่อขุนรามคำแหงแห่งเมืองสุโขทัยและพญามังรายนะครับแห่งเมืองเชียงใหม่ทำให้บ้านเมืองในภาคเหนือในยุคนั้นนะครับมีความสงบสุขนะครับและไม่ทำสงครามต่อกันนะครับนอกจากสร้างความสงบสุขแล้วนะครับพ่อขุนงำเมืองยังพัฒนาเมืองพะเยานะครับส่งเสริมพุทธศาสนาวางรากฐานทางวัฒนธรรมหลายอย่างนะครับจนเมืองพะเยากลายเป็นเมืองเจริญรุ่งเรืองนะครับนี่คือพ่อขุนงำเมืองนะกษัตริย์นักสันติผู้ทำให้เมืองพะเยาแข็งแกร่งนะครับและเป็นส่วนสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ไทยในภาคเหนือครับ
เฮ้ย ทำไมมันได้นิดเดียวอ่ะ
หากใครได้มีโอกาสมาที่จังหวัดพะเยานะครับอย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับกว๊านพะเยานะครับและคุณจะหลงรักที่นี่ครับ